กลับมาติดตามช่วงที่2ของเคาะไข่ใส่ข่าวกันต่อนะครับยังสนทนากับพี่โสพิชัดอยู่คนดูเราท่านหนึ่งแซวมาข่าวตำรวจคนสวยกลบข่าวลุงรัฐมนตรีเบี้ยวค่าตัวเด็กไปเลย
ครับ โอ้อันนั้นเอารู้หรือยังว่าเป็นใคร
ไปตามอ่าน ของเรามีเขียนหินไว้อยู่ใน
เอาเหรอหินไปแล้วใช่ไหม
ข่าวปนคน ไปอ่านดูครับ
ไอ้คนนี้นี่ผมรู้ตั้งแต่เป็นเลขารัฐมนตรีแล้ว
เรื่องแบบนี้มันไม่เข้าใครออกใครจริง
เฮ้ยเขาก็เป็นคนใจถึงแต่บางเรื่องเขาขี้เหนียว
ๆไปเบี้ยวเงินน้องเขา
<laughs> ไปเบี้ยวเงินน้อง
ครับ
<laughs>
พี่โสพิชัดครับชวนคุยเรื่องกกต.กันต่ออย่างที่บอกเอาไว้นะครับว่าครบรอบวาระ25
อืม
ปีกกต.เดี๋ยวช่วงบ่ายนี้เขาคงจะมีการสรุปผลกัน
เขา เขาไม่พร้อมจ่ายใช่ไหมเขาไม่พร้อมจ่ายเปล่า
ครับ
เขารวยตึกเขานี่เป็นนั่นแหละตึกเขาเป็นที่สำคัญของบางพรรคแหละ
เขา ตามข่าวคือเขาไปขอออปชั่นพิเศษ
เขาไม่พร้อมจ่ายใช่ไหม
แล้วไม่ยอมจ่ายออปชั่นพิเศษ
<laughs> ขอเป็นอัศวินที่เรียกว่า
ไม่ใช่
ไม่มีอะไรหุ้มตัวเขาไม่ต้องใส่เกราะ
นักมวยไม่ใส่นวม
ไม่ใช่
ครับ
คืออยู่ในประเภทไม่พร้อมจ่ายใช่ไหม ไม่พร้อมเปย์ใช่ไหม
โนพร้อมเบี้ยว ไม่ใช่ไปพร้อมจ่าย
พร้อมเบี้ยวใช่ไหม
ครับ
พร้อมเบี้ยว
ครับครับ
อ๋อพร้อมเบี้ยว
เขามีเงินเยอะ
อืม
ครับพูดถึงการทำงานกกต.สักนิดหนึ่งอย่างที่ทราบเรามีระยะเวลาในการพิจารณาเรื่องของการรับรองสส60 วันแต่ว่าล่าสุดเนี่ยในสำนักงานกกต.เองเขาจะให้กกต.แต่ละจังหวัดส่งความเห็นการประกาศผลเลือกตั้งสสในแต่ละพื้นที่เข้าไปนะครับ
อ๋อ
เดดไลน์จริงๆก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละหลักๆแล้วก็คือให้ระบุว่าควรจะประกาศหรือไม่ควรประกาศถ้าไม่ควรประกาศเนี่ยด้วยเหตุผลอะไร
อ๋อ
และให้ส่งอีเมลเข้าไปนะแล้วถ้าเกิดว่าไม่ทันยังไงจริงๆเนี่ยให้ส่งความเห็นเพิ่มเติมเข้ามาภายในวันจันทร์ที่ 12 นี้ซึ่งเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก็จะมีการนับคะแนนใหม่
อาทิตย์
47 หน่วยใน 16 จังหวัดด้วยกันและเดี๋ยววันจันทร์น่าจะมีความคืบหน้าเรื่องของกกต.อีกทีพี่ชัดพี่โสมองเมื่อกี้เราพูดถึงกกต.ในอดีตและมีปัญหาต่างๆมากมายแต่กกต.ชุดปัจจุบันที่จัดการเลือกตั้งกันมาเนี่ยพี่โสพี่ชัดมองยังไงครับ
สว่าไง
ผมก็ว่าเขา <coughs> มี คือสภาพของเขาเนี่ยมันเข้ามาจากความหลากหลายนะ
ครับ
ที่มาที่ไปของแต่ละท่านก็มีความหลากหลายต่างกัน ทีนี้ก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าความพร้อมในการทำงาน ประสานการทำงานเพื่อความเที่ยงธรรม เพื่อประโยชน์สุขของบ้านเมืองเนี่ยมันมีกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
อาจจะมีสัก 90% 85% หรือ 99% ก็แล้วแต่ แต่ที่ผ่านมาจะมีเรื่องที่ทำให้ชาวบ้านสงสัยว่าจะเรื่องการแบ่งเขตกำหนดเขตใหม่นับคนต่างด้าวเข้าไปด้วยนะ
ครับ
นั่นนี่นู่นสารพัดล้วนแต่มีข้อครหานินทา ทั้งที่ว่าคุณเป็นนับชาวต่างด้าวทำไมท่านพระสงฆ์คนไทยแท้ยังไม่มีสิทธิ์เลือกเลย
ครับ
นะ คุณไปทำเพื่อมีเจตนาอะไรก็ไม่รู้ทำให้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเพราะอะไร
ครับ
คือดูแล้ว มัน เกิดความน่าสงสัยในเจตนาและพฤติกรรมไง นะแล้วก็ยิ่งตอนนี้ที่เขานับคะแนนบอกว่าตั้งแต่พรรคอันดับ19ลงไปถึง67เนี่ยไม่มีคะแนนเลยคุณไม่คะแนนเข้ามาโชว์แปลว่าอะไร แปลเขาไม่มีใครเลือกเข้ามาเลยเหรอพรรคอันดับที่68เนี่ยก็66ก็บอกว่าผมเลี้ยงครอบครัวผมทั้งครอบครัวเขาว่าบ้านผมมี7คนเขาบอกจะลงคะแนนผมจะ7คะแนนเลยนะแต่จู่ๆผมไม่มีชื่อปรากฏว่ามีคะแนนแล้วสักคะแนนเลยมันก็น่าสงสัยใช่ไหม
ครับ
แล้วคะแนนตั้งแต่พรรคที่20ไปถึง67มันหายไปไหนอย่างนี้เป็นต้นอ่ะ คือมัน บ้านเรามีพรรคการเมืองเยอะมากใช่ไหมลงสมัครนี่67พรรคแน่นอนแต่ละพรรคมันต้องมีคะแนนอย่างน้อยคนผู้สมัครต้องลงคะแนนตัวเองอย่างน้อย1เสียง2เสียงใช่ไหมลูกเมีย
ครับ
ต้องมีแต่ว่าคุณตัดไปทิ้งไว้ที่ไหนหมดอ่ะแล้วไปปูดตรงที่ว่าบางพรรคเนี่ย200,000 300,000เขาก็ต้องฟ้องร้องที่3พรรคที่ว่านั้นนะ
ครับ
ฉะนั้นก็ ข้อกล่าวหาว่าเรื่องแจ้งผลล่าช้าบ้างนั่นนี่โน่นแล้วคราวนี้ก็ต้องไปนับคะแนนผิดคะแนนขยายบ้างไม่ใช่คะแนนขย่งนะคะแนนขยาย
ครับ
ก็ต้องไปนับกันใหม่อีก 47เขต46เขตเนี่ยมันรู้แต่มีอะไรที่มัน
อืม
ดูแลชาวบ้านเขาเรียกว่ามันไม่ชอบมาพากล
ครับ
พิลึกกลึ่นยังไงไม่ทราบนะ
ครับพี่ชัด
แล้วคนก็มองในความสงสัย
เออ
ครับ
ผมอย่างเงี้ยผมคิดว่าเป็นกกตที่ไม่มีคุณภาพเท่าที่ควร
ครับ
แล้วก็เป็นกกตที่ไม่มี vision หาอะไรเลย
ครับ
เพราะว่าผมไม่เห็นสิ่งใหม่เกิดขึ้นกับกกตชุดนี้ อันแรกก่อนเลย ปล่อยให้การเลือกตั้งยังคงหาเสียงส่งเดช
อ่า
โกหกคน
ครับ
ทำไม่ได้
ใช้งบประมาณมหาศาลเลย
แต่ งบประมาณนี่แม่งใช้กัน
ครับ
อย่างชนิดเรียกว่า ทำไม่ได้เอางี้ดีกว่ามึงทำไม่ได้
รู้อยู่แล้วว่าทำไม่ได้ก็ปล่อยหาเสียงไป
จริงๆแล้วกกตควรจะมี vision ที่ทำให้ตีกรอบของการหาเสียงเนี่ยอยู่ภายในขอบเขตที่เป็นไปได้
ครับ ครับ
เหมือนกับญี่ปุ่นเขาทำอย่างเงี้ยนะไหมเขาจะสมมุติว่าที่ติดโปสเตอร์เขามีพื้นที่เดียว
ครับ
แล้วลักษณะ โปสเตอร์ก็เท่ากัน จำนวนอยู่ตรงนี้
ครับ
นอกจากนั้นไม่ได้เพราะไอ้ตรงนี้มันใครมีเงินมากกว่าก็ทำมากกว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
ในนี้ก็เป็นอันหนึ่ง
คือขนาดเขากำหนดค่าใช้จ่ายแล้วแต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ มันไม่จริงผมรู้อยู่ผมอยู่พรรคการเมืองมาแม่งโกหกหมด
ครับ
นะอันที่สองเนี่ยมึงไม่มี vision เลยที่จะให้นักการเมืองมันมี vision ที่จะทำให้กับชาติบ้านเมืองจริงๆเช่นผมยกตัวอย่าง คุณรู้งบประมาณปีต่อปีเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่
ครับ
เป็นเงินสำหรับเงินเดือนข้าราชการเท่าไหร่ คุณจะเหลือเงินบริหารประเทศหรือมาเป็นการลงทุนเท่าไหร่
ครับ
แล้วจะสร้างสรรค์อีกหรือมีพื้นที่อีกเท่าไหร่
อ่า ครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้มันจะ realistic หรือเป็นจริงมากขึ้น
ครับ
แต่นี่มึงไม่มีเลยกกตแม่งอิสระปล่อยมึงเป็นอิสระผมถามว่าพวกคุณมีสมองคิดไหม เพราะอะไรคุณรับผิดชอบนะเพราะคนที่มาจากการเลือกตั้งมันจะมาบริหารประเทศ
ครับ
แล้วถ้าแม่งเป็นคนโกหกแล้วเป็นคนที่กูจะคิดอะไรก็ได้กูจะทำอะไรก็ได้แล้วบ้านเมืองจะอยู่รอดได้ไง
แต่มันโกหกเหมือนกันทุกคนเลยนะพี่
ทุกคนทุกพรรคอะอย่ามาพูดเลยว่าพรรคไหนไม่โกหกพรรคนายกกูก็โกหกเพราะงั้นเนี่ยไอ้การโกหกมันกลายเป็นนิสัยของนักการเมือง
ครับ อ่า
มันไม่ได้เป็นการที่จะค้นคว้าแบบในสวีเดนหรือในสแกนดิเนเวีย
ครับ ครับ
เขากำหนดไว้5 ปีเนี่ยนะที่เขาจะเป็นรัฐบาลงบประมาณเท่าไหร่
ครับ
นะจะใช้เงินทำอะไรสร้างบ้าน
อ่า
คนงานกี่หลัง
ครับ
ฟรีหรืออะไรเนี่ยมันจะเป็นรูปธรรมถ้าทำไม่ได้ต้องอธิบาย
คือลงรายละเอียดเลย
ลงรายละเอียดและต้องอธิบายแต่ประเทศไทยนี่แม่งส่งเดชเลย คุณไปส่งเดชที่สุดนะแม่งพี่ส่งกับพี่เดชมาหมดเลยในพรรคทุกพรรคเลย
ครับ ครับ
ก้าวไกลนี่ก็ส่งเดชเพื่อไทยก็เหมือนกันอยู่ๆไอ้เศรษฐามาถึงบอก
เงินดิจิตอล
ดิจิตอล 10,000 บาท วันนี้มันพยายามหลบ เพราะงั้นผมอยากจะอย่างนี้
ครับ
ผมเรียนตรงๆเลย กกต.ไร้คุณภาพ แล้วยิ่งต้องมาเลือกมานับคะแนนใหม่นะ
ครับ
ตั้งกี่เขต
47หน่วยใน 16จังหวัดครับ
ใช่ ใช่เพราะงั้นมันสะท้อนฮะพวกคุณที่เป็นกกต.ทั้งหลายเนี่ยผมก็รู้จักกกต.นะ
ครับ
ของคุณนี่ใช้ไม่ได้มากเลย
ครับครับพี่โสภิชัดมันมีประเด็นหนึ่งคือเราเห็นปัญหาและองค์กรอิสระต่างๆคุณพิธาก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวถ้าวันหนึ่งเข้ามามีอำนาจอาจจะต้องไปดูแล้วล่ะเรื่องของการทำงานขององค์กรอิสระที่ไม่อิสระ เราพอจะคาดหวังอะไรเรื่องนี้ได้ไหม
ไม่เลยผมไม่เคยคาดหวังพิธาเลย
ครับ
เพราะพิธานี่โกหกแม่งกี่เรื่องแล้วจับได้หมด
ครับ
แม้กระทั่งบริษัทตัวเองยัง มีเรื่องการบริหารวันนี้ยังไม่แถลงเลยนะพิธาคุณจะแถลงนะเพราะถ้าคุณบริหาร
ครับ
บริษัทคุณแล้วคุณมีปัญหาไม่ชอบมาพากลนี่คือคุณธรรมที่คุณต้องแถลงเพราะนี่เป็นบริษัทเอกชนตัวคุณเองคุณจะโกงหาอะไรก็ได้
ครับ
แล้วคุณโดนเขาเห็นเนี่ย
ครับ อ่า
จับได้ว่าเฮ้ย
เป็นเอกสารชัดเจนอยู่
มีเงินเอกสารและมีเงินที่มันหายไปใครกู้มึงวะ
ครับ
ใช่ไหมแล้วมึงไม่แถลงมึงจะมาบริหารประเทศได้ไงวะ
ครับครับพี่โสว่าไงครับเรื่องนี้เรื่ององค์กรอิสระที่เขาจะไปจัดการกัน
คือ คือผมว่าองค์กรอิสระจะจัดการคุณพิธาก่อน
ครับ
นั่นแหละ
นะ มีโอกาสที่องค์กรอิสระจะจัดการคุณพิธาก่อน
ครับ
นะเพราะว่าคุณพิธาเนี่ยมีปัญหามากกว่าองค์กรอิสระ
อืม
ซึ่งโดยเฉพาะไม่มีโจทย์โดยตรงกับองค์กรอิสระ
ครับ
ยกเว้น3พรรคที่ว่านี่ไปฟ้อง องค์กรอิสระนะที่ว่านะแต่คุณพิธาเนี่ย มีโจทย์เยอะตั้งแต่มาเป็นว่าที่เนี่ย
ครับ
แล้วก็โอกาสที่จะเป็นได้แค่ว่าที่ก็มีมากด้วยนะเป็นได้แค่ว่าที่
ครับ
ไปไม่ถึงฝั่งฝันที่เขาว่ากันเพราะว่า ความโปร่งใสความน่าสงสัยถึงบอกว่าถ้าคุณพิธาตอนนี้จะเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้น
ครับ
ในสิ่งที่ตัวเองทำในอดีตนะแล้วก็สิ่งเหล่านั้นจะมีทำให้คนรู้จากคุณพิธามากขึ้น
ครับ
นะในอดีตด้วยนะ
อืม
ก็ทำให้คุณพิธานี่ตอนนี้ โอกาสที่จะโดนองค์กรอิสระจัดการ มากกว่าคุณพิธาจะมีโอกาสไปจัดการองค์กรอิสระ
ครับ
ว่าจะเป็นทั้งกกต.เองปปช.ไม่แน่ใจนะแต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญด้วยก็คือองค์กรอิสระเหมือนกัน
ครับ อืม ครับครับ
นะ รวมถึงถ้าจะให้สวยนี่ก็ให้คุณเรืองไกรไปตรวจสอบบัญชีบริษัท Oil for Life ของคุณพิธาเพื่อความโปร่งใส
ครับครับ
นะถ้าคุณเรืองไกรรับประกันว่าโอเคบัญชีที่โปร่งใสแน่นอนนะ เราก็อาจจะยอมรับได้แต่ก็ต้องไปค้นดูว่าไอ้คนที่กู้เงินเข้าไปเนี่ย
ครับ อืม
กี่คนและใครเพิ่มอนุมัติและจ่ายไปแล้วเนี่ยเอาเงินหายไปไหนมาแล้วไม่ใช้เงินคืนจนกระทั่งบริษัทที่ล้มละลายไป
ครับ
จนกระทั่งไปขออะไรนะขอให้ศาลหยุดพักขอฟื้นฟูกิจการ
ใช่ครับ
แล้วฟื้นฟูได้หรือยัง
อืม
และเงินที่ว่าใครนะเข้าอ้อยเข้าปากช้างไปแล้วได้คืนมาหรือยังเรื่องนี้ต้องให้คุ
เรืองไกรเหรอครับ
ณเรืองไกรซึ่งเป็นผู้สอบบัญชี
ครับ
ยกครอบครัวไปเลี้ยงถึงภรรยาก็ด้วยนะจะเอา Price Waterhouse เข้าไปร่วมด้วยก็ได้
ภรรยาเขาเก่ง
ครับ
นะ เอาไปร่วมด้วยสอบบัญชีเพื่อความโปร่งใสให้คุณพิธาสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ด้วยไง
ครับครับมันมีข่าวบางกระแสด้วยซ้ำว่าเรื่องของรายละเอียดบริษัทครอบครัวคุณพิธาเนี่ยอาจจะมาจากคนใกล้ตัวกันเองด้วย
นะ
เออ
ซ้ำ
ผมไม่อยากจะบอกว่าใช่เลย ใกล้ตัวมาก
ครับ
คนที่เขาไม่ได้กู้เงินไปนั่นแหละ
ใช่ใกล้ตัวมากเพราะมันทำให้เขาเสียหาย
นะ
ครับ
แล้วก็คนใกล้ตัวที่เหมือนญาตินะ ก็แปลกไม่ชอบด้วย
อืม
เรื่องนี้นะแล้วมันก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นคุณจตุพรพูดไว้นะผมไม่ได้พูด
ครับ ครับ
บอกว่า มันโผล่มาได้ยังไงเรื่อง
อืม
171นี่คือเรื่องที่หนึ่ง
ครับ
เรื่องที่สองถ้าพูดตรงๆคุณพิธาควรแถลง เพราะเรื่องของบริษัทของคุณเนี่ยในระหว่างที่คุณบริหารมีการไซฟอน
ครับ
หรือมีปัญหาเรื่องเงิน
ก็คือบริษัทปล่อยกู้ให้ใครก็ไม่รู้แล้วก็ตีเป็นหนี้เสีย
ใครก็ไม่รู้คุณน่ะรู้ดีเพราะคุณบริหารเนี่ย
ครับ
คุณต้องแถลงเพราะอะไรคุณจะมาบริหารประเทศในขณะที่บริษัทของคุณคุณยังมีความไม่ชอบมาพากลมีความตุกติก ไอ้อย่างนี้เนี่ยผมไว้ใจได้ไงให้คุณบริหารประเทศ
ครับ
แล้วสิ่งที่คุณยังด้อยปัญญานะผมคิดว่าไม่ใช่หมายความความรู้ทั่วไป
ครับ
แต่ปัญญาในด้านไหนด้านคุณธรรมเพราะไอ้บริษัทคุณยังไม่แถลงเลยมาถึงกี่วันแล้วเนี่ย นะคุณรู้ดีเลยคุณไม่ต้องไปเอาเอกสารคุณแถลงยังได้เลยแต่ไม่แถลง
ครับ อืมครับพี่โสครับพี่โสจะเพิ่มเติมประเด็นนี้เลยไหมครับหรือจะไปที่โจ๊กละ
อันที่จริงนะคุณพิธาเนี่ยนะ ควรจะออกมาจากพรรคที่โดนยุบไปแล้ว เพื่อความสง่างามตัวเองใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหม คุณเคยอยู่พรรค
อนาคตใหม่
อะไรอนาคต
อนาคตใหม่
ใหม่ใช่ไหม
ครับ
แต่พรรคเขาอนาคตใหม่เพราะโดนยุบเพราะว่าหัวหน้าแล้วแกนนำทั้ง3คนน่ะ มีพฤติกรรมที่ศาลมองว่าผิดกฎหมาย
ครับ
คุณพิธาคุณจะถอนตัวมาจากพรรคนี้เลยไปตั้งพรรคใหม่ ไม่ใช่ไปอยู่พรรคเดิมซึ่งหัวหน้าแล้วแกนนำมีปัญหาแล้วก็ไปรับคำสั่ง นโยบายต่างๆจากหัวหน้าซึ่งมีปัญหากับกฎหมายเนี่ย ถ้าคุณมีความซื่อตรงนะเที่ยงธรรมและเป็นตัวของตัวเองคุณก็ต้องไปตั้งพรรคใหม่บอกว่าเฮ้ยเราเพิ่งรู้หัวหน้าเรามีปัญหากับกฎหมายเขาโดนแบนกี่ปี10 ปี10 ปีเราควรจะไปตั้งรากฐานใหม่เลย สร้างความสะอาดใหม่ไม่ใช่ว่ามาอยู่เหมือนเดิมรับช่วงต่อแล้วก็หัวแกนนำต่างๆมาสั่งนั่นสั่งนี่ออกคำสั่งนั่นนี่โน่นได้เนี่ยไอ้อย่างนี้คุณไม่ใช่ผู้นำแล้วล่ะ
ครับ
แล้วคุณก็เป็นคนที่ไม่มีความซื่อตรงต่อตัวเองเพราะคุณไปรับนโยบายจากคนที่มีปัญหากับกฎหมาย
ครับ
ใช่ไหม ถ้าคุณของแน่ของจริงคุณต้องมีความเป็นมโนคติเป็นมโนธรรมจิตสำนึกตัวเองว่าเฮ้ย เราเพิ่งรู้ว่าแกนนำของเรามีปัญหากฎหมายฉะนั้นเราต้องแยกตัวไปเลยไม่ใช่ว่าเราอยู่ต่อรับช่วงจากเขามาแล้วให้เขามาควบคุมสั่งการนั่นนี่นู่นนะไปช่วยหาเราหาเสียงต่างหากด้วยนะทั้งที่3คนนี้มีมลทินกับกฎหมาย
ครับ
อันนี้คือความไม่สง่างาม สำคัญที่สุดเลย
ครับแต่ณวันนี้เหตุการณ์เหล่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นนะครับก็เดี๋ยวคงจะต้องดูต่อไปว่าสุดท้ายคุณพิธาจะเป็นยังไง
ผม เรื่องพิธานี่จะไปพูดนิดหนึ่ง เรื่องของผู้ใหญ่
ครับ
บางคน หรือเด็กบางคนที่ชอบคุณพิธาแล้วก็หลงไหล
ครับ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนมารุมกระทืบคุณพิธา
ครับ
ไม่ใช่ ถ้าคุณพิธาไม่ทำอะไรที่ผิด ผมไม่มีสิทธิ์ไปโผล่ไปกระทืบอันที่สองเนี่ยผมไม่ได้กระทืบแต่ผมอธิบายว่าคุณพิธาควรจะเป็นยังไงเพราะเขาเป็นบุคคลสาธารณะที่ว่าที่นายกแล้ว
ครับ
แต่ผมยังไม่พูดถึงเรื่องพรรคก้าวไกลที่คุณออฟไซด์นะ
อืม
ที่บอกว่า
ใช่
เขาเรียกอะไรจะเป็นรัฐบาลโดยรอยต่อ ที่มันไม่มีอะไรบกพร่องหรือทำให้เขาเดินเรียบง่ายๆเนี่ยนะ
ไร้รอยต่อ ครับ อา
ไม่ใช่
ครับ
มันมีกติกาเหมือนพวกคุณจะไปไล่หรือคุณใครก็ตามไปไล่ให้กกต.เนี่ยเขาประกาศชื่อเนี่ยเขามีเวลาตั้ง60วัน
ครับ ใช่ครับ
นะเขาจะทำตอนไหนอะไรยังไง เร่งให้เร็วคุณมีสิทธิ์ที่จะอะไรกันทั้งนั้นนะแต่อย่าเริ่มล้ำกติกาเพราะมันเหมือนแข่งกีฬา
ครับ ครับ
ถ้าปืนมันยังไม่ปั้งเนี่ยนะมึงออกวิ่งก่อนมึงออฟไซด์มึงผิดแล้ว
ครับ ครับ
หรือ ฟีฟ่ายังไม่กำหนดวันแข่งแล้วเวลาแข่งไม่ถึงเวลาแข่งมึงไปเตะกันก่อนมีประโยชน์อะไร
ใช่ครับ
เพราะงั้นอย่าทำอย่างนั้น โลกมีกติกาชาติมีกติกากติกาของแต่ละหน่วยงานแต่ละคนรวมทั้งเขาด้วยมีกติกาแต่อย่ากระตือรือร้นมากจนกระทั่งแม่งออฟไซด์แล้วผิดกติกาอย่าทำอย่างนี้
ครับ ครับ ครับครับพี่โสครับท้ายรายการแล้วครับพี่โสจะทิ้งท้ายอะไรมาฝากพวกเรากันวันนี้ดีครับพี่โสครับ
โจ๊กใช่ไหม
ครับ ใช่ครับพี่ใช่
โจ๊กใช่ไหมเหลือ
เออ
ครับใช่
เวลากี่นาที
โจ๊ก
ประมาณ 3-4 นาทีครับครับ
โจ๊กใช่ไหม โอเคมีสองเรื่องนะ เรื่องแรกเป็นเรื่องของคุณป้าละเอียดนะละเอียดฝรั่งนะ
โอ้โห ป้าละเอียดเลย
เข้าไปในร้านขายไปร้านขายของสินค้าเกษตรสินค้าทั่วไปเนี่ยนะ คุณป้าไปซื้อ คุณป้าไปซื้อนี่มันฝรั่งบอ
อืม
กคนขายว่า ฉันขอซื้อมันฝรั่ง8หัวนะ มันผู้พ่อค้าก็บอกได้ครับได้ครับเดี๋ยวห่อให้ครับ ป้าบอกเดี๋ยว ขอให้ห่อแยกหัวนะ8ลูกนี่ก็ขอให้ห่อมา8ห่อนะจะได้แยกกันไว้ค่อยแกะทานได้นะ คนขับไอ้คนขายก็บอกโอเคได้ครับได้ครับก็จัดการห่อให้8ลูกแยกกันไปนะใส่ถุงเตรียมไว้ แล้วคุณป้าบอกอ๋อเดี๋ยวขอซื้อหอมหัวใหญ่9หัวนะ
อ๋อ
ต้องแยกห่อให้เปล่าใช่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 ต้องแยกหัวนะแยกห่อไป หัวหอมใหญ่อีก9หัวแยกไป ที่บอกเอาห่อเสร็จแล้วโอเค ว่าไงครับ ฉันต้องการซื้อแครอทอีก8หัว คนขายก็บอกโอเคต้องแยกห่อใช่ไหมครับโอเคป้าก็บอกแยกห่อแยกห่อ ก็มัดไปห่อไปแล้วเนี่ยแครอท8หัวใส่แล้ว ทีตาป้าคนข้างหลังมองป้าก็มองไปข้างหลังเฮ้ยในลังนี่มีอะไรในลังนี่มีอะไร อ๋อในลังนี่มีองุ่นครับแต่ไม่ขาย
ครับ
อืมฮะ
ฮะ
มีองุ่นแต่ไม่ขาย
อ๋อ <laughs> เพราะว่าแยกหัวไม่ได้
ครับครับครับ
<laughs> โอ้โห
ฮะ
เออ
เดี๋ยวจะห่อให้ห่อแต่ละเม็ดเม็ดองุ่นแต่ละห่อเนี่ยนะ
แยกหัว
อ่
ครับ
เป็นว่า
า
แยกห่อแยกห่อ
ครับครับครับ
<laughs> เออ
นี่ปลาละเอียดแต่นี่คุณชายนี่คุณชายพิสดารนิดหนึ่ง
ครับ
ผู้ชายรูปหล่อหน่อยหนึ่งนะ ขึ้นรถไฟไปเจอผู้หญิงนั่งอยู่คนเดียวใช่ไหม เขาก็นั่งบนตรงข้ามเลย แต่สักพักหนึ่งต่างคนก็มองไปมองมาผู้หญิงก็อ่านหนังสืออยู่ใช่ไหม
ครับ
เหลือบตามองผู้ชายบ้างผู้ชายถามว่าขอโทษครับ อ่านหนังสืออะไรครับน่าสนใจดีไหมครับใช่ไหม ผู้หญิงบอกอ๋อ ที่ฉันอ่านหนังสือเกี่ยวเรื่องเพศสัมพันธ์ค่ะ
โอ้เออเออ
นะ ผู้ชายก็บอกอ๋อมันมีอะไรน่าสนใจหรือครับ อ๋อเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ เขาพูดถึงเรื่องประเภทของผู้ชายต่างๆเขาบอกว่า ผู้ชายคนลาวเนี่ยเขาบอกว่า มังกรนี่แข็งแกร่ง
อืม
มังกรแข็งแกร่งมากเลยนะ
ครับ
ฮะ
แข็งแกร่งมากเลยนะผู้ชายคนลาวเนี่ยนะ แล้วยังไงอ่ะอ๋อผู้ชายอินเดียเขาบอกว่ามังกรขนาดมหึมานะ
โอ้
มหึมา
อืม
ส่วนสัตว์ก็ยาวด้วยทั้งแข็งทั้งใหญ่ด้วยนะ
โอ้
แล้วของญี่ปุ่นเขาบอกญี่ปุ่นนี่ อึดอดทนเหลือเกิน
โอ้
นะ
เออ
อึดอดทนมากผู้ชายก็บอกโอ้ดีจังเลยผู้หญิงก็ถามว่าขอโทษครับคุณชื่ออะไรคะ
เออ
บอกผมชื่อท้าวคำปันรามสิงยามาโมโต้ครับ
ครบ
<laughs> โอ้รวมเลย เดี๋ยวขออีกครั้งนี้ชื่ออะไรนะ
ผมชื่อท้าวคำปันรามสิงยามาโมโต
โอ้โห
ครบทุกชาติครับพี่โส
แม่ แม่
ดีครับพี่ดีครับ
เรื่องไม่รู้จะจบยังไงนะ
<laughs>
คือพอรู้ชื่อเท่านั้นเองเนี่ย
ตัดแค่นั้น
มันอธิบายหมดเลย
ไม่มีตอนต่อครับ
ครบเลยโอ้โหคำปันรามเกียรติ์ยามา
ครับ รามาสิงยามาโต
รามสิง
โมโต
ครับครับ
รามสิงยามาโมโต
โอ้โห
ครับ
อันนี
เพราะว่าแข็ง
้ไม่ทราบว่า
ใหญ่อึด
คุณไปได้มาจากไหนโอ้โห สุดยอดเลยนะโอ้โห
คุณต้องไปหาดูใครเนี่ยใครมีชื่อท้าวคำปันรามสิงยามาโมโตเนี่ยมันต้องเป็นคนที่แสวงหา
<laughs> ครบเลย
ครับผมโอเคขอบคุณสำหรับโจ๊กพี่โสด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาของคนเคาะข่าวแล้วนะครับเคาะไข่ใส่ข่าวนะครับวันนี้ผมพี่ชัดแล้วก็พี่โสแล้วก็พี่ชมไปก่อนครับผมสวัสดีครับสวัสดี
เออ เออ ครับขอให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทุกคนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ